นี่ครับทีมงานทีมงานล้วนๆครับทีมงานครับไปแล้วครับชนเลยครับ อันนี้
อาคันตุกะครับอาคันตุกะครับ
ครับคุณผู้ชมครับรายการอาคันตุกะนะครับได้ยินชื่อเสียงมานานมากทีเดียวเลยแหละครับสถานที่ท่องเที่ยวทางบกยอดนิยมของจังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมครับ ล่องแก่งคลองลำโลนวังสายทองอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อาคันตุกะ ไปไหนนุ้ยอยากไปไหน ด้วยไปด้วย อาคันตุกะ ไปเลยครับเดี๋ยวผมพาไป อาคันตุกะ
ท่านจะได้พบกับความมันความเป็นอิสระที่ได้โลดแล่นไปกับการพายเรือ ในลำคลองที่มีน้ำใสสะอาดท่ามกลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ สนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจครับคุณผู้ชม และบวกกับความปลอดภัยที่มีสตาฟคอยดูแลตลอดเส้นทางเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ระยะทางก็ประมาณ เจ็ดถึงเก้า กิโลนะครับคุณผู้ชมครับจะมีล่องแบบไกลและใกล้นะครับ
โอ้รอดรอดรอดไม่คว่ำรอดลำนี้ก็รอดมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับทีมงานของอันนี้น้องชายคุณน็อตนะครับน็อตชายรองน็อตกับภรรยานะครับ ลำนู้นเป็นยังไงบ้าง โอ้แน่นอนแน่นอนโอ้โห
อาคันตุกะ ไปไหนนุ้ยอยากไปไหน ไปด้วยไปด้วย อาคันตุกะ ไปเลยครับเดี๋ยวผมพาไป อาคันตุกะ อาคันตุกะ แอวไหนใครไปแอวไหน อาคันตุกะ ไปใส่เจ้าสิไปใส่ อาคันตุกะ ไปไหนนุ้ยอยากไปไหน อาคันตุกะ ไปเลยครับเดี๋ยวผมพาไป
ไปเลยไปเลย
อาคันตุกะ
เป็นการล่องแก่งที่มันสนุกไม่แรงมากเกินไปครับคุณผู้ชมครับแก่งก็ไม่เกินระดับสามละครับ ล่องแก่งกันไปชิวๆชมธรรมชาติสองข้างทางกันไป ที่สองฝากฝั่งนะครับคุณผู้ชมครับเต็มไปด้วยผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์เลยละครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับ นอกจากเส้นทางสวยๆของการล่องแก่งคลองลำโลนอำเภอมะนังจังหวัดสตูลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเด็กๆก็ล่องได้นะครับคุณผู้ชมครับวันนั้นนะครับลูกสาวผมก็ไปล่องด้วยแหละครับคุณผู้ชมครับไม่น่ากลัวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสบายๆนะครับมีคนดูแลมีคนพายเรือให้ครับชิลๆสบายๆเลยแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองเคนนะครับคุณเทพพิทักษ์ชัวชมเกตนะครับรองนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสตูลนะครับ รองเคนเขาก็เป็นเจ้าของเรือนเคียงตะวันรีสอร์ทนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลแล้วนะครับ เขาก็มีบริการห้องพักอาหารห้องประชุมสัมมนาแหละครับคุณผู้ชมครับน่ารักจริงๆเลยครับรองเคนขอบคุณนะครับรองเคนครับ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่สุรกิจกาญจนรัตน์นะครับแล้วก็พี่นวพันธ์กาญจนรัตน์นะครับประชาสัมพันธ์สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสตูลนะครับ ที่นำเรือแล้วก็ทีมงานไปบริการเรานะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่กิตครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับอ้อพี่กิตนี่จากสตูลทัวร์นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ขอขอบคุณรองทิพย์อีกนะครับคุณผู้ชมครับคุณบุญทิพย์อักษรชูนะครับเจ้าของวังสายทานรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่มะนังจังหวัดสตูลเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับนี่เขาก็มีห้องพักเป็นธรรมชาติธรรมชาติเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับพี่ทิพย์ครับ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราผ่าน แก่งสวยๆมาเยอะแยะนะครับตอนนี้เราก็เป็นสลาลมนะครับเป็นสลาลมก็คือพายชิวๆชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนี่ครับทีมงานของเรานะครับ มาแล้วครับตรงนี้นะครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นทีมงานของเราทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับทีมงานนะครับนี่คุณนกนะครับ อ่านี่น้องๆนะครับนี่นะครับพี่ทิพย์ครับพี่ทิพย์ครับสวัสดีครับพี่ทิพย์ครับนี่น้องแอลครับ
พี่พี่
มาชูไว้เลยก็ได้ครับชูไว้เลยกล้องใหญ่โดนน้ำ
มาเต็มมาเต็ม
รายการต่อไป พาลุยรอดหรือไม่รอด นะครับรอบนี้เป็นรอบอาคันตุกะพาลุยรอดหรือไม่รอด ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับรอดหรือไม่รอด
ตอนนี้กำลังจะพารายการไปทางไหนครับผมไปทำอะไรครับ
ไปล่องแก่งคลองลำโลนแต่ว่าตอนนี้ปัญหาเราเปลี่ยนรายการใหม่ครับเป็นรายการอาคันตุกะรอดหรือไม่รอด
<laughs>
รอดหรือไม่รอดครับรอดหรือไม่รอด
โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมครับนี่ครับภาพสดๆนะครับ ผมเองนะครับถ่ายอยู่บนเรือกำลังโอ้โหลุยแก่งอยู่นะครับ นี่ครับ มันมากคุณผู้ชมไม่มาไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ครับ โอ้โห โบกมือหน่อยครับ
และที่ขาดไม่ได้อีกท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับรองน็อตนะครับคุณสุเมธหมันเหตุนะครับรองนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสตูลนะครับที่เป็นคนพารายการอาคันตุกะนะครับบอกว่าพี่ตุ่นครับนอกจากหลีเป๊ะแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ตุ่นไปล่องแก่งที่คลองลำโลนรับรองได้ว่าสนุกแน่นอนเลยครับรายการอาคันตุกะนะครับก็รับคำเชิญเลยครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยไปกันเลย อ้อลืมบอกไปครับคุณผู้ชมครับรองน็อตแห่งตาลูเตาสปีดโบ๊ทเฟอร์รี่ทีมครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับแก่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นแก่งไฮไลท์ที่มันนะครับเห็นทีมงานบอกนะครับทีมงานผมบอกว่า อันนี้ก็มันนะครับโอ้โหมีเสียวครับมีเสียวครับคุณผู้ชม นี่ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าไฮไลท์พอสมควรเลยครับแก่งนี้ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบครับคุณผู้ชมครับนี่โอ้โห เอาละครับเหลืออีกสองลำนะครับดูซิว่าใครจะ แจ็คพอต แหมมาที่นี่นะครับคุณผู้ชมมือเซียนทั้งนั้นเลยนะครับดูนะครับ โชเฟอร์แต่ละเจ้านี่มือเซียนล้วนๆ โอ้โหเอาละครับเหลือลำสุดท้ายครับ ลำสุดท้ายนี่ยิ่งมือเซียนใหญ่เลยครับเพราะเป็นทีมงานของ รีสอร์ทที่นี่เขานะครับ ดูนะครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับลำสุดท้าย จะมีอะไรไหมครับ ป๊าบเข้าไป เซียนครับเซียนครับนี่มือเซียนทั้งนั้นบอกแล้วครับที่นี่มีแต่มือเซียน โอ้โห โอ้ อันนี้เป็นการ make shot นะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวนะครับเขาทิ้งดิ่งตัวให้เราดูเล่นๆครับสนุกสนานนะครับคุณผู้ชมครับ
อาคันตุกะ
นี
แอ่วไหนใครไปแอวไหน อาคันตุกะ ไปใส่เจ้าสิไปใส อาคันตุกะ ไปไหนนุ้ยอยากไปไหน ไปด้วยไปด้วย